โลกนี้คือละคร ช่วงเกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ
พอใจเป็นเหตุให้พากเพียร จิตมุ่งไปพาเหียนสิ่งนั้น ดำริตริตรองเรียน มูลเหตุผลนา จักสำเร็จสมใจมั่นเที่ยงแท้ธรรมดา ครับ เป็น โคลงโลกกนิษฐ์บทหนึ่งนะครับ ก็ นำมาฝากนะครับ คนเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานได้ ก็ต้องทำในงานที่ตัวเองรักตัวเองชอบนั่นเองครับ โลกนี้คือละคร ช่วงเกษตรพารวย สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ การสร้างรายได้เสริมในครัวเรือน เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่เศรษฐกิจกำลังแย่อย่างตอนนี้นั่นนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องชะอมครับ ผักชนิดนี้ตลาดมีความต้องการมาก ตลาดกว้าง บางคนมีพื้นที่ปลูกชะอมแค่ 1-2 ไร่นะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบาย ไม่เกิดความเดือดร้อน เป็นคนที่ทำงานเป็นใช้ชีวิตเป็น ถ้าทำงานไม่เป็นใช้ชีวิตไม่เป็น ต่อให้มีพื้นที่ปลูกพืชหลายๆสิบไร่ ก็เอาครอบครัวไม่รอดครับ พาชีวิตไม่ไหว เราเคยเห็นกันมาเยอะแยะครับ มีพื้นที่ทำกินมากมายเหลือเกิน ทั้งของตัวเอง ทั้งเช่าที่ ปรากฏว่ามีแต่หนี้สินล้นพ้นตัว แต่อีกคนหนึ่งทำเกษตรบนพื้นที่ 1-2 ไร่ ไม่เพียงแต่ไม่มีหนี้สินนะครับ แต่ว่ามีเงินเก็บอีกด้วย ก็ให้เป็นแนวคิดว่าความสุข ความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของงานนะครับ แต่ว่าอยู่ที่งานนั้นทำแล้วสำเร็จหรือไม่ และมีความเหมาะสมในการใช้ชีวิตหรือไม่นั่นเอง ภาคการเกษตรเรามีสิ่งยั่วยุไม่น้อยไปกว่าภาคงานอื่น หรือธุรกิจอื่นนะครับ ถ้าเราเป็นคนอยากมีอยากได้ชอบการแข่งขันประชันกับผู้อื่น บางทีนึกว่าจะชนะก็กลายเป็นแพ้อย่างราบคาบไปเลยก็มี แถวพื้นบ้านตำบลของเรา ชาวบ้านก็ปลูกชะอมเป็นรายได้เสริมมานานแล้วครับปลูกกันคนละงานสองงาน บางคนก็มากบางคนก็น้อยหน่อย เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเก็บยอดต้องใช้แรงงานคนต้องเก็บกันแทบทุกวัน ถ้าครัวเรือนไหนมีแรงงาน มีกำลังพอจ้างก็อาจจะปลูกเยอะหน่อยครับแต่ส่วนมากแล้ว ก็ปลูกกันเท่าที่จะมีแรงเก็บกันในแต่ละวันนั่นแหละครับ คุณสุนทร แย้มสวนกล่าว ท่านที่สนใจงานทางด้านการเกษตรนะครับแต่ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ชีวิตตามแบบเกษตรกรทั่วไป ต้องการทำงานให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมีการบริหารงานแบบองค์กร หรือแบบบริษัท ก็ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้นะครับมีความสามารถก็ทำได้นำเอาข้อมูลที่ได้จากเกษตรกรที่ทำงานจริงไปประยุกต์ ก็อาจจะพัฒนางานให้เป็นไปตามเป้าหมายของตนเองได้ ผักชะอมก็เป็นผักที่มีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจอย่างหนึ่งครับ ผมมาอยู่ที่แปลงปลูกชะอมของนายฉินขำวังยาง บ้านเลขที่ 26 หมู่ 1 ตำบลสามง่าม อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เป็นประธานกลุ่ม ผู้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษนะครับซึ่งก็ มีสมาชิกอยู่เยอะทีเดียว ผู้ที่นำเรามาที่นี่ก็คือคุณมนัสแช่มเฉย นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง เรามาถึงแปลงแล้วปรากฏว่านายฉินเจ้าของแปลงและประธานกลุ่มไม่อยู่นะครับ ทราบว่าออกไปธุระที่ตลาดเพราะว่า เป็นการมาโดย ไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้า สมาชิกกลุ่ม2คนคือคุณสุนทรแย้มสวนและคุณวิมแก้วศรีดาจะเป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ ต้นพันธุ์ที่ขายกันเองอยู่ในพื้นที่ ก็ไม่แพงครับ กิ่งละ 2-3 บาท ถ้าซื้อกันมากๆก็อาจจะถูกลงไปอีกครับ คุณวิมกล่าว เป็นกิ่งปักชำครับพร้อมปลูกเลย เขตพื้นที่บ้านเราถือว่าการปลูกชะอมเป็นการสร้างรายได้ประจำวันครับ ถ้าแบ่งแปลงดีๆก็เก็บยอดขายได้ทุกวันผู้ซื้อก็เข้ามาทุกวันอยู่แล้วครับ บางคนเขาขยันนะครับวันหนึ่งก็มีรายได้ 1,000-2,000 อยู่สบายๆแต่ว่าก็ ยังมีการทำนาเป็นหลักกันอยู่ส่วนมากนั่นนะครับ การปลูกชะอมก็เหมือนปลูกพืชชนิดอื่น ปลูกได้ทั้งสภาพไร่และ สภาพแบบร่องน้ำนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่ ที่ตำบลสามง่ามนี้ก็ปลูกทั้งสองแบบ ถ้าปลูกบริเวณบ้านส่วนใหญ่ก็ปลูกในสภาพไร่ ยกร่องขึ้นนิดหน่อยเพื่อให้สามารถ ระบายน้ำได้ดีในช่วงฤดูฝน ถ้าปลูกอยู่แถวที่ลุ่มทุ่งนา ก็จะยกแปลงขึ้นเป็นสวนแบบร่องน้ำได้ผลผลิตดีเหมือนกัน อยู่ที่การจัดการและการดูแลของเรานะครับ การปลูกชะอม ระยะปลูกแล้วแต่ความคิดเห็นของ เกษตรกรแต่ละรายบางคนก็เห็นว่าปลูกระยะ1 คูณ 1 เมตรเหมาะสม ไม่ต้องให้ต้นโตมาก ไม่ต้องให้สูงมากจะได้ทำงานสะดวก แต่บางแห่งบางที่ ก็จะเห็นว่าปลูกระยะ2 คูณ 2 เมตร จะทำให้ทรงพุ่มกว้าง ได้ยอดมากกว่า สูงหน่อยไม่เป็นไร เพราะจะได้ยอดรอบทรงพุ่ม ก็แล้วแต่ความคิดเห็นนะครับแต่โดยรวมแล้วยอดจะดีหรือไม่อยู่ที่การจัดการดูแลและฤดูกาลมากกว่าครับ ถ้าเราปลูกระยะ1 คูณ 1 เมตร ก็จะต้องใช้ต้นพันธุ์สักประมาณ800ต้นครับ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักให้ดีหรือถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพสำเร็จก็จะดีมากครับ เน้นปลูกระยะต้นฝนต้นก็จะงอกงามเจริญเติบโตดีแต่ว่าอาจจะเสียโอกาสในการเก็บยอดช่วงฝน ถ้าเรามั่นใจว่าดูแลให้เติบโตได้ อาจจะปลูกช่วงต้นปีก็ได้ครับพอปลายฤดูร้อนก็เริ่มเก็บยอดได้ พอมาฝนก็ได้ยอดงามทีเดียวครับ คุณมนัสแช่มเฉยกล่าวเขาเป็นเจ้าหน้าที่ทางการเกษตรที่ใกล้ชิดกับ เกษตรกรอย่างมากทีเดียวครับ แถวพื้นบ้านตำบลของเรา ชาวบ้านก็ปลูกชะอมเป็นรายได้เสริมมานานแล้วครับปลูกกันคนละงานสองงาน บางคนก็มากบางคนก็น้อยหน่อย เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเก็บยอดต้องใช้แรงงานคน ตั้งแต่เริ่มปลูกอายุได้ประมาณ4 เดือนชะอมก็เริ่มให้ยอด เกษตรกรจะต้องทำการเด็ดยอดอย่างสม่ำเสมอ ระยะแรกยอดอาจจะไม่มาก เราก็เด็ดไปประกอบอาหาร หรือว่าขายได้น้อยก็ไม่เป็นไร แต่การเด็ดยอดของเรา จะทำให้มีการแตกกิ่งก้านมากขึ้นครับ การที่กิ่งก้านมากขึ้นก็หมายความว่า เราจะได้ยอดมากขึ้น และเมื่อเราเด็ดยอดสม่ำเสมอ ยอดก็จะแตกมาแทนยอดเดิมเรื่อยๆไม่เคยขาด แต่ว่า เราต้องบำรุงต้น ให้มีความสมบูรณ์ไว้เสมอครับ เน้นปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าเป็นปุ๋ยเน้นปุ๋ยอินทรีย์เป็นสำคัญครับเพราะว่าต้นชะอมเขาจะชอบมาก ปุ๋ยเคมีจะเสริมหรือไม่ก็แล้วแต่ครับ ถ้าใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไว้มาก พอเราใส่ปุ๋ยเคมีเสริมเข้าไปเล็กน้อยใบก็จะงามมากขึ้นทีเดียวครับ คุณสุนทร แย้มสวนกล่าว ต้นชะอมในแปลงของผู้ใหญ่ฉิน ก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับขณะนี้กำลังให้ยอดพอประมาณ ไม่มากเพราะว่าเพิ่งจะตัดต้นไปได้ไม่นาน ขณะนี้อยู่ในช่วงที่ต้นชะอมกำลัง เจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ เพราะว่าทุกๆประมาณ1 ปี จะมีการตัดแต่งทำสาว1 ครั้ง คือพอต้นชะอมสูงมาก ทำงานค่อนข้างลำบากแล้ว ก็จะทำการตัดต้นตัดชิดดินเหลือตอไว้แค่ประมาณ 1-2 คืบนะครับ เมื่อตัดต้นเสร็จแล้ว ก็จะมีการฉีดพ่นยาป้องกันกำจัดโรคแมลงเสร็จแล้วก็ทำการบำรุงใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน ก็จะเริ่มเก็บยอดได้ใหม่ แล้วต้นก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเราต้องการให้มีรายได้ตลอดนะครับ เราก็ตัดต้นไม่พร้อมกันแปลงนี้ตัดแต่ว่าอีกแปลงก็ยังเก็บยอดอยู่ ซึ่งโดยมากแล้ว เกษตรกรก็จะแบ่งแปลงเป็น 2-3 ส่วนครับ เพราะว่า เวลาเราเก็บยอด ส่วนที่เราเก็บยอดไปแล้วก็จะต้องเว้นไว้ 3-4 วัน ถึงจะกลับมาเก็บใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ช่วงที่เว้นเก็บส่วนนี้เราก็ไปเก็บส่วนอื่น แล้วค่อยย้อนกลับมาเก็บแปลงเดิม ทำงานอย่างนี้ ก็จะเกิดรายได้ทุกวันครับ น้ำมีความสำคัญกับชะอมเป็นอย่างมากนะครับถ้าชะอมขาดน้ำ ก็จะไม่ค่อยออกยอด และยอดจะไม่อวบไม่งามจึงต้องให้น้ำเป็นประจำทุกวัน และให้ในปริมาณที่ค่อนข้างมากด้วย พื้นดินแฉะเลยทีเดียวต้นชะอมจะชอบมาก ในขณะที่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ขาดไม่ได้ด้วยเช่นกัน โรคแมลงรบกวนชะอมมีไหมครับ ผู้ร่วมสังเกตการณ์คนหนึ่งถามขึ้น ก็มีบ้างครับแต่ว่าไม่รุนแรง พวกหนอนตัวเล็กๆบางทีก็ระบาด เราทำแบบปลอดสารพิษก็จะเน้นใช้น้ำหมักสมุนไพรไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรครับ ถือได้ว่าเป็นผักพื้นบ้านที่ปลอดภัยราคาก็ไม่แพงครับ คุณวิมแก้วสีดำกล่าว ราคาของชะอมนะครับ จะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับราคาพืชผลทางการเกษตรชนิดอื่น บางครั้งก็ จะเหลือแค่กิโลกรัมละ 25-30 บาท อันนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับเพราะว่า ช่วงฤดูฝนนั้น ชะอมจะมีการแตกยอดเยอะ ส่วนในฤดูหนาว ราคาก็สูงเพราะว่ายอดน้อยเป็นระยะพักตัว ราคาก็ถีบตัวสูงไปถึง 50-80 บาทต่อกิโลกรัม ฤดูร้อนก็ราคาดีเช่นเดียวกันนะครับ บนพื้นที่1ไร่ถ้าทำจริงๆแล้ว รายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ500 บาทอย่างแน่นอนครับ คุณมนัสแช่มเฉยกล่าวว่าชะอมเป็นพืชที่ปลูกง่าย ขายคล่องปลูกครั้งเดียวก็เก็บกินไปได้นาน ช่วงที่ตัดต้นเพื่อทำสาว อาจเลือกกิ่งกลางอ่อนกลางแก่ทำกิ่งปักชำขายเป็นรายได้เสริมที่ดีเหมาะสำหรับยุคเศรษฐกิจพอเพียง อาจเป็นงานของแม่บ้านที่ต้องทำงานบ้าน ดูแลลูกหลานไปด้วย โดยปลูกเอาไว้บริเวณบ้านเป็นรั้วบ้านไปด้วยทำงานง่ายและให้ผลผลิตดี ไปทำไกลบ้านไม่ค่อยเหมาะเท่าไรครับเพราะว่าต้องเดินทางไม่ค่อยสะดวก เนื่องจากต้องทำงานทุกวันทุกเช้าเสร็จแล้วก็ต้องจัดกรรมแล้วรอให้แม่ค้ามารับไปถือเป็นพืชรายได้เสริมในครัวเรือนจริงๆครับ คุณมนัสกล่าวในที่สุด การปลูกพืชทุกชนิด ในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป ราคาก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่รายได้โดยรวมก็ใกล้เคียงกัน สำหรับชะอม เป็นผลผลิตทางการเกษตร ที่สร้างรายได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ฟังเรื่องราวของชะอมมาจนจบ ได้แนวคิดอะไรบ้างครับ ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเรื่องราวที่ไปสัมภาษณ์นี้เวลาก็ผ่านมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ ราคาผลผลิตที่กล่าวถึงในเนื้อเรื่องนั้นนะครับเป็นราคา ที่ ผู้ซื้อคนกลางไปให้กับเกษตรกรผู้ปลูกในพื้นที่นั่นนะครับแต่ว่า ถ้าเราสามารถทำตลาดเองได้หรือไปส่งถึงจุดรับซื้อเองได้จุดรับซื้อในที่นี้หมายถึงตลาดไทยหรือตลาดสี่มุมเมืองนะครับราคาก็อาจจะเพิ่มไปอีกประมาณ1เท่าตัวนั่นเองนะครับก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับสำหรับ เกษตรกรยุคใหม่ยุคโคกหนองนาโมเดลในปัจจุบันนี้นะครับยุคเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9ของเรานั่นนะครับเราต้อง เอา แนวคิดเอาวิธีการปลูกวิธีการดูแลอะไรต่างๆมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับ วิธีการทำงานของเราเหมาะสมกับแนวทางในปัจจุบัน รับรองได้ว่า ชะอมนั้นก็จะเป็น พืชเสริมรายได้ในครัวเรือนที่สร้างรายได้ประจำให้กับเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาจนจบนะครับถ้าเห็นว่าคลิปต่างๆของ โลกนี้คือละครนี้มีประโยชน์สำหรับท่านแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคนใกล้ชิดนะครับรบกวนช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานขอให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีมากๆครับสวัสดีครับ โลกนี้คือละครช่วงเกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม